สวัสดีสมาชิกเก่าและใหม่ของ mm88 Santa นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมยิงปลากันนะครับใน SA เขามีเกมยิงปลามาใหม่ ก่อนอื่น เราเข้ามาที่หน้าเล่นก่อนเลยนะครับ สังเกตดูตรงหน้าแชทไลน์ของเรา จะมีเมนูด้านล่างให้กด ทางเข้าอยู่นะครับ ลองกดเข้าไปดู พอกดแล้วก็จะมาที่หน้าเว็บเราก็ทำการใส่ user และรหัสผ่านให้เรียบร้อยกดล็อกอินเข้าไปเลยครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้ว ก็จะเจอหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราเลือกเล่นว่าจะเล่นแบบ คอมพิวเตอร์หรือ mobile สำหรับใครที่ถนัดเล่นแบบ mobile ก็กดที่ mobile เลยครับ พอกด mobile แล้วสังเกตดูมุมด้าน ขวามือด้านบนที่เขียนว่าคาสิโนเรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปก็จะมีตัวเลือก ให้เราดูว่าเราจะเล่นในส่วนของตัวไหนเรากดที่มุมซ้ายมือตัวที่2เลยครับที่เขียนว่า SA Gaming กดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอหน้าฝากเขาจะให้เราทำการฝากเครดิตที่เรามีเข้าไปเล่นในคาสิโนนะครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้ เราสามารถเลือกฝากได้เลยกรณีนี้ผมจะเลือกฝากไปที่ 1,000 นะครับ พอใส่ตัวเลขที่เราจะฝากเข้าเล่นเสร็จ กดฝากครับผม กดยืนยัน แล้วก็กด play now คือเล่นทันที พอเข้ามาก็จะเจอหน้าเล่นประมาณนี้ครับจะเป็นหน้าบาคาร่านะครับผม สังเกตมุมด้านขวามือด้านล่าง3ขีดตรงนี้ที่เขียนว่า setting เรากดเข้าไปแล้วเลือก setting แล้วก็ ใครที่ถนัดเล่นภาษาไทยก็เลือกเป็นไทยนะครับแล้วก็กดยืนยัน เมนูเขาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรา เกมยิงปลาจะอยู่ตรงนี้นะครับมุมด้านขวามือล่างตรงนี้เลย ที่เขียนว่า Fisherman Go ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม เขาก็จะมีห้องให้เราเลือกว่าเราจะเลือกเล่นห้องประมาณไหน Master Room ห้องระดับสูงหรือมือสมัครเล่นก็ ผมแนะนำให้เลือกเล่นห้องแรกก่อนนะครับมือสมัครเล่น อัตราก็คือ1บาทเนี่ยเขาจะให้เราแลกเหรียญนะครับ1บาทเท่ากับ20เหรียญตรงนี้นะครับ ผมจะแลกเข้าไปนะครับผมกดเข้าไปเลย เนี่ยเขาจะมีบอก50บาทได้ 1,000 เหรียญ200ได้ 4,000 เหรียญผมจะเลือกที่500นะครับ ผมก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็กดตกลง พอเข้ามาหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ครับผมมุมขวามือตรงนี้ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบร้านค้านะครับผม กดเข้าไปดูครับ ก็คือเราสามารถซื้อเหรียญเพิ่มได้จากตรงนี้ มุมนี้นะครับ มุมด้านขวามือที่เป็นรูปเป้ารูปปืนเนี่ยครับ นี่คือการยิงแบบอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ผมไม่แนะนำให้ยิงแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันจะยิงสเปะสปะ ส่วนตัวนี้ก็คือเลือกชนิดปลาครับผม เราสามารถเลือกชนิดปลาได้ว่าเราจะให้มันยิงปลาตัวไหน ผมแนะนำให้เลือกยิงปลาตัวเล็กๆก่อนนะครับ พวกนี้ครับผม เสร็จแล้วตรงนี้นะครับผม ตรงมุมด้านซ้ายมือด้านบนที่เป็นรูปปืนครับผม เราสามารถเลือกปืนได้ครับผม นี่ครับ คูณ2เลือกขนาดของปืนได้ครับ ตัวนี้จะเป็นกระสุนละ50เหรียญนะครับผม ที่ยิงออกไป เนี่ย อัตราก็จะขึ้นครับ กระสุนละ500เหรียญ อยู่ที่เราเลือกขนาดของปืนนะครับ ผมจะเริ่มเล่นที่50ครับ เราก็เลือกดูว่าตัวไหนที่มันคุ้มกับที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าเรากดล็อกเป้าเขาก็จะล็อกเป้าให้เรานะครับผม เริ่มครับ ต้องระวังนะครับ ระวังพวกตัวใหญ่ๆที่บินมาขวางเนี่ยครับ เนี่ยครับ กลุ่มอย่างเงี้ย เรายิงไปได้เลยครับ ค่อยๆยิงตัวเล็กๆไปนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเก็บตัวเล็กๆไปนะครับ ดูทิศทางปลาของเรานะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ลงทุนไป 1,000ก็ได้10,000เหรียญ ตอนนี้ก็เป็น 15,000 เหรียญ ก็ถือว่าโอเคครับ ง่ายๆกันแบบนี้แหละครับ ก็ลองเข้าไปเล่นกันดูเนาะใน SA มันแน่นอนครับ ยิงง่าย เทคนิคก็อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนครับผม ในต้นคลิป ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ครับผม โอเคครับ เฮงๆกันทุกคนครับผม